ที่ไม่มีลมแล้วไม่เข้า อ่าค่ำคืนนี้รอบคัดเลือก ลงด้วยกันทั้งหมดหกคนนะ อ่าหกคนครับเอาละชื่อมา
สวัสดีค่ะพี่นะเผือกฟาร์มไอ้ฝะ ฟาร์ม
ครับท่านผู้ชมต่อไปเป็นการแข่งขันตะกร้อบ่วงรอบคัดเลือกนะครับ
ฟาร์มเผือกนะคะ คุณถาวรจันแย้มสวัสดีค่ะ
ประเภทมือใหม่คณะที่สองของค่ำคืนนี้
คุณสุนทร
รายนามผู้เล่นหมายเลข
พี่สุนทรปากท่อนะคะ
สองนะครับของเทศบาลห้วยพลูคุณรุ่งอรุณช่างสุวรรณ
แต้มเอามา ดูแต้มแป๊บหนึ่ง
หมายเลขสี่คุณปัจจยาจุลโรจน์ หมายเลขห้าคุณสิริศักดิ์เจริญสุขหมายเลขหกคุณธวัชชัยบารมี หมายเลขเจ็ดคุณไพศาลจูลศรีแล้วก็ผู้เล่นหมายเลขแปดธนเวศ จุลศรีหรือว่า แดงแซกเอาละอ่ะวอร์มสองนาทีเชิญครับ นี่ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยวันนี้พี่ต้อยเพชรเกษมช่อง ยูทูบ ตะก้อนะครับไม่ใช่ น้องชมพู่คนละช่องกันวันนี้ของเรา อ่าเกี่ยวกับตะก้อไม่ได้เกี่ยวกับ ภูเขาเหล็กไฟภูกระโลนไม่ใช่ วันนี้ของเราที่วัดไร่ขิงนะ ไม่ใช่ที่วัดอะไรนะภูผาแอก อ่าไม่ใช่วันนี้วัดไร่ขิงอ่ะวอร์มสองนาทีกี่
ห้าแต้ม
โอ้โหลมนิ่งเลยเว้ยดีเว้ยไหวไหมกี่แปดร้อยสี่ห้า อ่าเอาละครับ
โอ้
ตอนนี้นะบอกแต้มนะครับอันดับหนึ่งสิบปูแพ้ครับเก้าร้อยยี่สิบ อันดับที่สองนะครับไพพลินนะครับ แปดร้อยสี่สิบห้า อันดับสามผู้หญิงนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเจ็ดเก้าห้าแล้วก็อันดับที่สี่ชุดเมื่อกี้ครับ
สวัสดีค่ะคุณสุวรรณกำดี
เจ็ดเจ็ดห้า
พี่เชนชนะผลจากจันทบุรีนะคะป๋าขาวสวัสดีค่ะ
โอ้น่าเสียดายเมื่อกี้ น้องอะไรยนแค่อีกไม่กี่ลูกก็จะแซงสองสามทีมเลยนะ
นายพลนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ
ถ้าอยู่ที่สองเมื่อกี้น่าจะแบเลย
อันนี้คณะที่สองนะคะเทศบาลห้วยภู
อ่า วันนี้ละ
แล้วเดี๋ยววันนี้ปิดท้ายด้วย
สามคณะสี่คณะ
เทศบาลบางยาแพรกนะคะ
รอบชิงชนะเลิศวันที่ยี่สิบห้าประเภทมือใหม่นะครับยี่สิบหกชิงขอไข่แล้วก็ยี่สิบเจ็ดประเภทกอไก่ สามสิบวินักกีฬาเตรียมตัว
สวัสดีค่ะคุณสำลีสวัสดีค่ะ
สำรวจครับ คณะที่ สองผู้ชม จุดนี้น่าดูผู้ชมเข้ารอบมาหลายวัดละ แล้วก็แชมป์มาหลา ที่จับตาดูหมายเลขสอง แล้วก็หมายเลขหก ให้ดีนะครับชุดนี้พร้อม ปรบมือสักครั้งครับเริ่ม ทำการแข่งขันกดเวลา
แชร์ให้แล้วกับขอบพระคุณมากเลยค่ะป๋าขาว
เอาละ ชุดนี้มีโอกาส อ่า รู้แต้มนะว่า หัวหน้าเบอร์ห้ารู้กันนะวันนี้ผ่านแปดสี่มีโอกาสผ่านเก้าสองเข้ารอบเลยอ่าผ่านเก้าสองเข้าเลยปูนบอกแค่นี้
สวัสดีค่ะคุณสมศักดิ์นะคะ
ไม่ต้องดูราคาอื่น ผมมองข้ามเลยชุดนี้ผมบอกให้
สวัสดีค่ะลิเวอร์พูล
เบอร์สองไฟเข่าเบอร์หกมะนาวตัด ของแท้ผู้ชมแปรหก
โค้ชโค้ชทีมชาติไทยนะคะคุณพงษ์
ไล่กันไปหัวหน้า
นะคะ
ลมไม่มีนะหัวหน้าบอกก่อนกี่ต้องต้องจ้วงนะ มันจะมีเป็นระยะระยะ
สวัสดีครับหมู
ไล่กันไปสิบห้า
รณชัยรอดยิ้ม
ศอกในปูนจับเวลาแล้วนะเว้ย ผืนลื่นก็จริงผู้ชมแต่ผมเชื่อมั่นสำหรับชุดนี้ ว่ามีโอกาส
ฉี่นอนไหน
แต่กันไปไว้แซ็ก คนละสามท่าแม่กี่คนละร้อยก็จะเข้ารอบแล้วมั้งเนี้ยตัวข้างๆนะ แต่กันไปหมอสิบ หาวันช้าไปใครจะไปเชื่อใครจะไปเชื่อเจ็ดเจ็ดห้าเข้าที่สี่ อ่า ดับหน้าเท้า
สแตมอยู่ไหน
หมาบวง
สแตมนั่งอยู่ข้างๆนี่เลยหมู
โอ้บังยาแพทย์ไม่มีโกนะบอกไว้ก่อนลุ้นได้เลยนะหัวหน้าหนุ่มใครเล่นลีกไม่ให้ลงนะเอาสิบห้าแต้มเบอร์หก ได้แต้มโอ้ชุดนี้ก็ยาก พอกันนะไม่มีไฟนิดยุ่ง
ลูกอะไรเมื่อกี้ เมื่อกี้ลูกอะไร
ไล่เมื่อกี้หมาบวงเบอร์หกโอ้โหสิบห้าแต้มมาแล้วยืนเตะเลยผู้ชมสามสิบแต้ม เอาละตั้ง
ไม่รู้
สวยหมออึ๊บ
กดทิ้งอย่างเดียว
เอาช้าไหม
กด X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  ออกอย่างเดียวเลย
ไม่รีบไม่ รีบค่อยๆสวยครับหก
รอให้มัน
เฮ้ยเฮ้ย
กดยอมรับนะ
ลมมาแล้ววูบวาบแล้วทีเนี้ยหวาวุ่นแล้วผู้ชมเอา
หมูดื้ออีกแล้วหมู
ฟ้าสิบห้า ข้ามกันไปไว้เอ็ก สวยละลุ้นทุกกันนะผมบอกให้เชื่อผมครับลุ้นทุกทีมลมแบบนี้นะไม่รู้ออกใคร ดี เหลืองโชก ข้ามกันไปในพี่ เออ X X X ได้ไว้สามสิบแต้ม ประมาณสองนาที เสร็จเสร็จโอ้โหไหวไหมหมอไหวไหมแน่ตัวเองตกรอบแล้วก็จะแช่งเขานั่นละ เออเอาละน้ำอยู่ทางนี้นะ สวยไอ้ชุดนี้กูมองว่าเบอร์เบอร์จะเสร็จ หน่องอะไรยนต์นึกทำเป็นเล่นไปเนี่ยอ่า สองคนนี่แหละเก๋ต้องลุยนะเก๋หกคนนี่เต็มกราฟอับสิบคะแนนครับเข้ายอด
ชอบแม่เลยเหรอ
ได้แต้มผู้เล่นหมายเลข สี่ผู้ชมมาแล้วตอนนี้สี่สิบแต้มเข้าเรื่อยๆแต่ก็ไปเอ็ก ไหล เอาได้สี่ตั้งค่อยๆเดี๋ยวก็เข้าประคับประคองให้ดีฟ้า แต่ก็ไปกี่เว้ย ข้ามกันไปปูนหัวหน้าโอ้โหหัวหน้ากูเสร็จไปคนแล้วล่ะ
สวัสดีพี่ธนิตค่ะ
อึ๊บ พับเพียบเปล่า อ่า แปดร้อยนี่โอ้โหเป็นเรื่องใหญ่เลยผู้ชมไม่มีไฟเนี่ยแปดร้อยเป็นเรื่องใหญ่นะสามนาทีเศษ สี่สิบแต้ม เอาละตั้งค่อยๆค่อยๆอ่าเร็วเร็วไหล ช้าไว้ช้าไว้เยี่ยม แปะกันไปปูนอืดสิบ แปะโว้ยอย่าทอดอย่าทอดโชก เอาละตั้ง ข้ามกันไปกูว่าแม่งเสร็จด้วยโอ้ โชคดีโชคดีสิบคะแนนผู้เล่นหมายเลขสี่ลูกศีรษะเข้าไปหนึ่งลูกช้าไว้ ข้ามกันไป ตรงก็ดีไม่ตรงก็ยุ่งเหมือนกันนะ แต่กันไปปูนยังเชื่อฝีไม้ฝีมือนะหมอนะ ขยับ ไหลกันไปสิบห้าโอ้ไม่มีไฟนิดหน้าคิด ไหลกันมา ห้าสิบแต้มสี่นาทีผ่านโอ้โหสบายนะ อืดเจ็ดตั้ง ข้ามกันไปในแซก ช้าไว้ช้าไว้ แต่ สิบคะแนนผู้เล่นหมายเลขแปดลูกหน้าเท้าครั้งที่หนึ่ง ได้แต้ม ลุ้นอีกหลายคณะผู้ชมลุ้นอีกหลายคณะ สวยเอาสิบคะแนนครับเบอร์แปดลูกศีรษะครั้งที่หนึ่งได้แต้มเอาละห้วยภูผู้ชมเทศบาลห้วยภู นี่ชุดนี้รองกุ้งสนับสนุนอยู่แล้ว หมาบวงมือสิบห้า ช้าไว้ เนี่ยเบอร์หกนี่มันนาวตัดที่ของแง่ผู้ชม หมาบวงมือสิบห้า ไล่ค่อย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 ใจเย็นไว้ สวยน่าจะเข้ายอดไว้เอ็กไว้ขยับ การแข่งขันตะกร้อบ่วงวัดไร่ขิงนี่มีด้วยกันทั้งหมดเก้าคืนนะผู้ชมนะรอบคัดเลือกไปหก ทั้งขอแล้วก็มือใหม่ แล้วก็ยี่ห้าชิงประเภท มือใหม่ อ่าไล่สิบห้าคะแนนครับผู้เล่นหมายเลขสี่ครั้งที่หนึ่งได้แต้มมาแล้วหัวสิบแม่โด่งดีผู้ชมเอา แต่กันไปปูน ข้ามกันไปหัวหน้าแดงหัวหน้าแดงแดง ฟ้า โอ้โห น่าจะเข้ายอดคนเวลาไม่ห้าร้อยรู้นะกี่นะ เหมือนกันทุกคณะเฉียเตะห้าร้อยได้แต่คนเวลาห้าร้อยจบน่าจะเข้ารอบ อ่าขยับ ข้ามกันไปเก้าได้ลงแซกไว้ ตอนนี้ผ่านไป ห้านาทีครึ่ง แปดสิบห้าแต้มโอ้โหเป็นรองแล้วทีนี้
สวัสดีค่ะ
เออ
คุณสุภาสิรินะคะคุณ
ไม่เสียดายแทนน่องอะไรยนเมื่อกี้แปดสี่น่าจะคีบได้
วรวุฒินะคะตอนนี้แปดสิบตอนนี้แปดสิบห้าแล้วนะคะ
ไม่งั้นแบด้งเลยแบกระด้งสิบคะแนนไว้กี่ไว้
คุณนิตยา
ไปแต้มไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ต่อไป ต่อจากชุดนี้เตรียมตัวครับ อ่าค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบ
พี่อัดนะคะ
ไม่ต้องรีบข้ามมา
พรุ่งนี้ค่ะนครปฐม
ไล่กันไปสิบห้า ดักหน้าเท้า แต่กันไปสี่
พรุ่งนี้รอบแปดทีมค่ะ
ลาย กี่เอ้า ฉาไว้
นครปฐมเจอชัยภูมิพรุ่งนี้
ข้ามกลับไปหมอ
ตอน
หกตั้ง
สิบเอ็ดโมงยี่สิบ
โอ้โหไว้กี่มา สองยี่สิบ ลายเอาละวะ
สวัสดีเอ็มไงนะคะ
ไม่แน่ไม่แน่
สวัสดีแมงทับตัวเขียวสวัสดีค่ะ
ลายเชาะสิบห้าแต้มลายเบอร์สอง เต็มไหม
ไล่เบอร์อะไร
ครั้งที่
เบอร์สอง
อ่าครั้งแรกครั้งแรกอ่า ลายกลับไปกี่มา ฝาอีกสิบ ลาย เออสิบห้าแต้มเบอร์สี่ ได้แต้มหก นาทีห้าสิบวิเกือบเกือบเจ็ดนาทีละสองใบเกาะหลักเจ็ดหมอเกาะหลักเจ็ด อ่าเกาะหลักเจ็ดแต่เบอร์สองกับเบอร์หกอาวุธเยอะผู้ชมแต่ถ้าลมไม่มีรอดได้รอดไปได้
คะแนนตอนนี้หนึ่งสองห้านะคะ
สอง เอาดับช้าไว้
ใครอยากเจออยากชมไปที่โรงเรียนเบญจมาได้นะคะราชบุรีนะคะ
แสกโบยลมมาแล้ว เอ อขยับ อยู่ที่จังหวะใครจังหวะมันผู้ชมนะถ้าดวงดีลมมาเตะเข้าก็ถือว่าโชคดีไป
อันนี้คณะที่สองนะคะเทศบาลห้วยพลูนะคะตอนนี้คะแนนอยู่ที่หนึ่งสองห้า
แต่ เอว หนึ่งสองห้า เจ็ดนาทีเสร็จโอ้โหเว้ยเฮ้ยปูนยากเว้ยเอามาแล้วเหมือนตกประตูแล้วทีนี้เหมือนนองอะไรยนหน้าไอ้นี่โชคดีเข้าเนี่ยแบบนี้พอลมแรงแล้วเข้าแบบนี้นะ
แต่วันนี้แรงสุดละแรงสุดแล้วนะ
ไม่หยุด วันนี้แรงสุดผู้ชมไหลสิบห้า วันนี้ถือว่าแรงสุดตั้งแต่จัดมาตั้งแต่วันที่สิบเก้านะแรงสุดแล้วสิบคะแนนไว้กี่ ข้ามกันไปที่ อ่าขยับ หมาบวงได้เก๋สิบห้าแต้ม
ไปได้
พอได้พอได้เจ็ดไปได้ไปได้ก่อนตั้งสามสี่ลูกไว้เก๋ไว้ หมาบวง ไปกับไปหกลาย อ่าสิบห้าแต้มเบอร์สอง ได้แต้ม
ครั้งที่สอง
แปดนาทีผ่านแปดรอบ ร้อยหกสิบห้า นาทีละสองใบ โอ้ โผล่ สี่ตั้ง
โก
ลายโอ้โหไว้กี่ไว้
พี่ยาเต้นใหญ่แล้ว
ได้นะได้นะ เอาละ ลาย ค่อยๆ
เต้นเต้น
อึ๊บโดนละ สวยนะ ช้าไหม
สวัสดีค่ะม้าเหล็ก
อึ๊บ หกตั้ง
การรถไฟนะคะ
แปดรอบครึ่งสบายแล้วหมอกูเหมือนไม่อยากมาแล้ว เตะกลับบ้านแล้วทีนี้แปดนาทีเศษร้อยหกห้า เอาเว้ยไม่ค่อยมีลมเว้ยชุดนี้ อ่าเร็ว ตั้งแต่เพศเตรียมตัวนะ แพ้ สิบคะแนนว่าเซ็ตเบอร์แปด พวกหน้าเท้า แม่เมื่อกี้น้องอะไรโยนเหลือแปรกันบานเลยถ้าได้แปรคนละลูกจบเลยนะหกคนนะนะสิบคะแนนครับหัวเบอร์แปดเก้านาทีผ่าน ร้อยแปดห้า ร้อยแปดห้า อ่าโอ้ยแซกมาจากไหนมันเข้าขนาดนี้ อ่าหัวสิบ
เต็ม
หัวเต็มเลยแซก ไปเอาละแซกมา ข้ามกันไปอีก
คะแนนตอนนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าค่ะ
เออ ยันไว้ยันไว้เอาหัวไว้กันให้พ่อมึงได้
สวัสดีคุณลำยอง
ถ้าเข้าไม่ได้แต้มนะ
นะคะ
เอา หมาบ่วงสิบห้า ไปกับไปแปด หมดไปข้างแล้ว ไหลกันไปปูน ส่งตั้ง ไหลโอ้โหแรง เก้ารอบครึ่ง โอ้โหนาทีละ นาทีละสองลูกหัวครับสิบคะแนนเบอร์ห้า ได้แต้ม กิติศักดิ์เจริญสุขหัวหน้าทีม เอาละช้าไป ไหลโชะ แพ้กับไปปูน ใกล้ใกล้เร็วเร็ว เออขยับ โอ้โห ตอนนี้เอ้า หมาบวงสิบห้า ข้ามกลับไป ไหลช้าไป อีกต้องอะไรยนเตะประมาณสามสิบนาทีได้อีกสิบนาทีนี่ไม่เข้าเลยนะก็รวมแล้วนะเป็นสิบรอบอ่า สองร้อยแต้ม ไหล เอาละช้าไป
อืม
ไปแน่เหมือนกันทุกคนนะ ลมแรงเหมือนกันเอาสิบห้าแต้ม
เต็ม
ไหลเบอร์สองแต้ม ไปหนึ่งท่าละสิบรอบขึ้น
สวัสดีคุณอรุณนะคะ
สองสองศูนย์ไปถึงเลขห้าเดือดร้อนไว้ปูนไว้
คุณอมรสวัสดีค่ะคุณเฉลิม
อ่าต้องเลขห้า
ตอนนี้นะคะเทศบาลห้วยภู
หมาบวงมือโอ้โหเนี่ยแบบเนี้ย
ทำคะแนนไปสองร้อยสามสิบห้า
หัวไหล โดดผู้ชมสลับสับเปลี่ยนกันไป เอาละเช้าไว้เข้ามาชมด้านในเลยนะผู้ชมนะวันนี้กลับขอบพระคุณผู้ชมทุกๆท่านที่แวะเวียนมาชมตะกร้อรถบ่วงงานหลวงพ่อปิดทองนมัสการหลวงพ่อวัดไร่ขิง
ต้อยอินเตอร์สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็รับหน้าที่ประสานงานจัดการแข่งขันก็ท่านกำนันสมบัติกันเกิดหรือว่ากำนันเปียก
ป่าออสนะคะสวัสดีค่ะ ตอนนี้สองร้อยสี่สิบห้านะคะหนุ่มน้อยมาแล้วสวัสดีค่ะ
กำนันตำบลทรงกระนองนะครับ แล้วก็นมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมหากำไลวัดโคกขมเมา
สวัสดีผู้ชมทั้งร้อยห้าสิบท่านเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
ส่งทีมร่วมทำการแข่งขันด้วยแล้วก็ประสานงานมาที่หลวงพ่อแย้มวัดไร่ขิงนะครับให้ดูให้ชมกันหมาบ่วงเต้นผู้เล่นหมายเลขเจ็ดไหลแต้ม เอาละเอาละ มีโอกาสมีโอกาสเบิ้ลเบิ้ลไป เอาละสอกกลับไป ฝั่งนู้นก็มีเวทีกลางมีอะไรขายเยอะแยะข้ามฝั่งไปนะร้านอาหารก็ครัวริมน้ำร่มไทรของพี่แดงด้านท้ายสุดวัดผู้ชมครับด้านหลังก็เป็นร้านอาหารบรรยากาศดีก็ขอเชิญเชิญนะครับข้ามไปกัน อ่าลายสิบห้าชุดนี้ผมว่าสูสีกับชุดเมื่อกี้เหมือนกันหลักเจ็ดหลักแปด อ่าขยับมาสิบสองนาทีผ่านสิบคะแนนครับเบอร์สี่ ได้แต้มครั้งที่ สอง เอาละวะเอาละวะมีโอกาสผู้ชมอ่าขยับ ดักหน้าเท้า คณะต่อไปเตรียมตัว ทีมของเทศบาลบางยะแพรกวันนี้มีโอกาสมีโอกาสผู้ใหญ่จอยมาป่าไว้นนวันนี้มานะ เดินไหวเปล่าวะ หมาบ่วงสิบห้าปูนเนี่ยลมนิ่งแล้วไม่เข้าไงปูน โอ้โหเอาสี่ทีมนะหมอเข้ารอบนะ เออขยับ หมาบ่วงสิบห้ากี่ลุยไว้กี่ไว้
เพราะมันเข้ายาก
เอาละช้า
นึกว่ากำลังมา
ไปยี่ห้าเราชิงที่ราชบุรีเสร็จนะกี่นะกลางวันอ่ะกลางคืนแล้วก็มาที่นี่กันเออ เอาละช้าไว้ ลายสิบห้า ลายไว้ปุ้นเอาไว้โอ้ลมมันจะนิ่งจริงๆอ่า เอาละช้าไว้ลายสิบห้า
ผ่านชัยภูมิไม่ได้ก็
เร็วเร็วเร็ว มึงต้องผ่านชัยภูมิไม่ได้กว่านี้กี่นะ ข้ามกลับไปเจอโกดักหน้าไว้แล้ว ไล่กลับไปสิบห้า สองร้อยเจ็ดสิบเอ้า เออช้าไว้พรุ่งนี้ประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งนะ
สิบเอ็ดโมงยี่สิบ
อ่าไล่สิบห้าใครจะชมไลฟ์สดผ่านเพจโฆษกบ้านลาดโกศลราชนาวีก็ติดตามได้
สิบเอ็ดโมงยี่สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงยี่สิบตรง
สิบเอ็ดโมงยี่สิบ
ตรงเวลา
อ่าเวลานะแล้วก็สูงอายุกีฬาแห่งชาติหัวสิบกระแดนที่ราชบุรีผู้ชม แล้วก็ปฐมรอบแปดทีมพวกผมลงทำการแข่งขันด้วย อ่าเจอด้วยนะครับจังหวัดชัยภูมิ
เกมมันไหนไม่รู้
ลุ้นกันเข้ารอบลุ้นกันได้เหรียญวันพรุ่งนี้ เอาละช้าไปแต่ก่อนปฐมได้เหรียญมาสามปีติดแล้ว กีฬาสูงอายุได้แต้มเอาไว้เกไว้สิบแต้ม ลายมาเมื่อกี้บัวจะไหมเก๋หวยสิบใบเจ็ดไปเลยครับสามร้อยห้าแต้ม สิบสี่นาทีเศษ
สวัสดีค่ะนายกณรงค์
สามศูนย์ห้าโอ้โหแต้มสู้ชุดเมื่อกี้ไม่ได้นะ
นายกณรงค์บอกสู้ๆ
อ่า หมาบวงนายกนรงค์บอกว่าสู้สู้วันนี้นะหมอนะ
ขอให้หายเร็วๆนะคะนายก
ก็สู้อยู่นี่ไงไม่เห็นแล้วครับนายก
ขอให้หายป่วยเร็วๆนะคะ
สู้เต็มที่แล้วล่ะเออ นายกนี่แปลกนะหมอนะเอ
สวัสดี
อ งานใหญ่ป่วยทุกทีขยับขยื่น
สวัสดีค่ะพี่ขาว คุณธนากรลิศลานชัยนะคะ
ข้างพวง การดูเริ่มเปิดเพลงแล้วของเราก็สบายสบาย
สวัสดีค่ะ
สวย
สวัสดีนะคะนักเปียกสวัสดีค่ะสวัสดีคุณสมชายค่ะ
เอาละโค้งหลัง แพ้กันไปแปด
คุณฉลองสุดสมัยนะคะ
หมอตั้ง
สวัสดีทุกท่านนะคะ
เอาละช้าไว้
ตอนนี้สามร้อยยี่สิบแล้วค่ะสำหรับเทศบาลห้วยภู
ไม่หยุดนะหมอนะ เออค่อยๆ แพ้กันไปห้า
วันนี้เวทีกลางนะคะมีลำไยไหทองคำนะคะ
ลาย ช้าไป แม่ ลูกนี้
สนามตะกร้อเราติดกับเวทีกลาง
ข้ามไปปูน หมาบวงค่อยๆสวยไว้เก๋
วันนี้มีลำไยนะคะ ดูเปล่าเนี่ย
หมาบวงมือ
ดูตะกร้อเปล่า
โอ้เจ็ดเก้าห้าจันจุกผู้หญิงนี่อยู่นานแท้เว้ย
ดูลำไยเหรอ ดูลำไยเปล่าดู
แต่
น่าจะมาดึก
ช้าไว้ สอบ โค้งยี่สิบ
ดูตะกร้อก่อนเนาะ
สามสองศูนย์ เมื่อกี้ตอกประตูดองอะไรยนสี่สี่ห้าครึ่งเวลานะ
สวัสดีพี่ สมพงษ์นะคะ
ชุดนี้ประมาณ
คนเล่นไม้นะคะลุงพงษ์สวัสดีค่ะ
สิบห้ารอบครึ่งผ่าน
สวัสดีอบต
สามร้อยยี่สิบสิบห้ารอบครึ่ง
พญาน้อยพิทักษ์สวัสดีค่ะ
เอาละตั้ง ไปพันแปดร้อยสี่ห้าก็ถือว่ายาก
สวัสดีคุณสมใจนะคะ
ตอนนี้ได้เจ็ดเจ็ดห้านะครับชุดเมื่อกี้ทำไว้ ดองอะไรยนทำไว้ มือใหม่มาให้ตัวหลีกลงผู้ชมลงแล้วห้ามลงอีกบอกไว้เลยนะครับทุกคณะ ใครเอานักกีฬาที่ทำการแข่งขันไปแล้วลงก็
แปดเต็ม แปด สวัสดีค่ะ
ถือว่าปรับแพ้เลยนะครับไม่ให้ลงด้วยอ่าโอเคครับแปดสิบคะแนนเบอร์แปด
เบอร์สี่แปดเต็มนะ
เบอร์แปดนะ
แปดเต็มแปดเต็ม
แปด อ่าแปดเต็ม เอาไว้
เบอร์สี่กับเบอร์แปดแปดเต็ม
เบอร์สี่กับเบอร์แปดแปดเต็มแล้วตอนนี้สองคนเอาไปยืนเรียงกันเลย
สวัสดีค่ะ พี่ชาญชัยนะคะ
เออไหลสิบห้า
ขอบคุณมากนะคะ
ได้ไว้ปูนไว้
สำหรับขนมเปี๊ยะนะคะ
ไหลกลับมา
อร่อยมากเลยค่ะ
แต่ว่าแปดร้อยที่ไม่ยากนะเจ็ดเจ็ดห้าเอ้าเขด่านแรก
เชียร์ทั้งนครปฐมทั้งชลบุรีเลยใช่ไหมคะ
สูสีผู้ชมบอกเลยนะเชิงตะกร้อไม่ให้ขี่คอกันให้สูสีคนดูชอบชอบ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ธนิต
นี่เจ็ดเจ็ดห้าอยู่ที่สี่ แล้วก็เจ็ดเก้าห้าอยู่ที่สามแปดสี่ห้าอยู่ที่สอง ไหลสิบห้าคะแนนครับเบอร์สี่
ไหลเต็ม
แล้วก็เก้าสองศูนย์อยู่ที่หนึ่ง
ไหลเต็ม
ไหลเต็มเอาละวันนี้ทีมงานช่องยูทูบของพี่ต้อยเพชรเกษมอ่าถ่ายรูปเอาไปลงยูทูบถือว่าทำคลิป อ่าเผยแพร่ไปทั่วโลกวันนี้ทั่วประเทศให้ได้ดูได้ชมกันวัดไร่ขิง